สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผม คืนนี้เรามีอีเวนต์ใหม่ๆเข้ามานะครับ เรามาดูตรง Fall Festival ครับผม อ่าเรามาดูตรงโหมด Transfer Window นะครับ ตรงนี้ครับผม ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีนักเตะที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผมอ่ะโอเคครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือทำมาให้ดูคร่าวๆนะครับผม ก็ตัวแรกก็จะเป็นตัว striker นะครับ อานาโตโควิดนะครับผม อานาอานาโตวิกนะครับ ก็ของหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละตัวกันนะครับ ว่าตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ มามาดูตรงนี้ครับ โอเคครับ ก็เป็นอานาโตวิกนะครับผม ก็อยู่ทีมโบโลญญานะครับ ในซีรีส์ A นะครับผม overall หนึ่งร้อยสิบสอง นะฮะ ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะฮะ ตัวนี้นะครับตัวต่อมานะครับ กอรินี่นะครับผม เป็นมือโกของทีมสเปอร์นะครับผมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ ตัวนี้ใครที่พลาดบุฟฟอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนี้นะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับ โกลินี่นะครับผม ทีมชาติอิตาลีนะฮะ อ่า ตัวหนึ่งร้อยเก้านะครับ ตัวที่สามนะครับ เกอร์วินโยนะครับผม ตัวนี้เล็งไว้เหมือนกันนะฮะ ทีมไอวอรี่โคสเนาะใช่ไหมฮะ ไอวอรี่ ไอวอรี่โคสอ่า โอเค ชอบตรงนี้อาจจะได้เปลี่ยนนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะมีตรงมี speed dribbler นะครับผม heel to heel นะฮะ เหมาะกับสาย head to head นะครับ อันนี้ก็เล็งไว้อยู่เหมือนกัน คิดว่าน่าจะได้นะฮะ ตุนโทเค็นไว้ประมาณ สองพัน เหรียญนะฮะ คิดว่าน่าจะได้คืนนี้ โอเค ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นทาวเซนนะครับผม หนึ่งร้อยแปด นะครับ ทีมเอเวอร์ตันนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่มีปีกขวานะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะฮะ หนึ่งร้อยแปด นะครับอ่ะต่อมานะครับ โอ้ นานๆจะเห็น เอ่อ แบ็กซ้ายนะครับ ที่แบบว่า overall สูงๆนะครับ แล้วได้ฟรีนะครับ ตัวนี้ แวนแอนโฮลนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็น่าสนใจนะฮะ ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับผม อยู่ทีมกาลาตาสลายนะครับ ตัวนี้ โอ้ น่าสนใจ เดี๋ยวต้องเอาไปเทียบกับดาวี่นะฮะ ถ้าน่าสนใจก็อาจจะเปลี่ยนนะ ตัวต่อมานะครับ ควายสัน จริงเหรอ อ่านนี้เหรอ อ่า ประมาณนี้แหละฮะ ขออ่านครั้งเดียวพอ <laughs> อ่านพลาดนะฮะ ก็เป็น ซี เอฟ นะครับ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ทีม อะไรสักอย่างนะ ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะ เนี่ยครับ ช่วยอ่าน ช่วยเม้นหน่อยแล้วกันนะ อ่านว่าไงนะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน ทีมชาติสวีเดนนะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่งย้ายมานะครับ โอเค ตัวต่อมาครับ เป็นมิดฟิลด์นะครับผม ออนเยนก้านะครับผม ตัวนี้ก็ overall หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ย้ายมาที่เบนฟอร์ดนะครับผม ทีมชาติไนจีเรียนะครับผม ตัวนี้ อ่า ตัวต่อมา แอนเดอร์สันนะครับผม ย้ายมาที่คริสตัลพาเลซนะครับ เป็น อ่า แผงหลังนะครับผม ตัวนี้ คริสตัลพาเลซครับ อ่า ตัวถัดมานะครับ เป็นตัว overall หนึ่งร้อยสอง สปอร่านะครับ ก็ย้ายมาที่มิดเดิลสโบรนะครับผม ทีมชาติสโลเวเนียนะครับ ตัวนี้เป็นกองหน้า โอเค ตัวต่อมานะครับ เป็นกองกลางตัวรุกนะครับผม อักบาบ้านะครับ ย้ายไปที่ อลันยาสปอร์นะครับ ทีมชาติตุรกีนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัว overall หนึ่งร้อยนะครับ อาวาเซียมนะครับผม เป็นกองหลังนะฮะ กองหลังสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โอ้ สูงเหมือนกันนะ ย้ายมากับเพื่อนร่วมก่อนหน้านี้ฮะ อายันดา อารันยาสปอร์นะครับ โอเค โอ้ อ่านยากจัง <laughs> อ่ะ ตัวต่อมานะครับผม นูโน่ ทาวาเรส นะครับ เป็น อ่า แบ็กซ้ายนะครับผม ย้ายมาที่อาร์เซนอลนะครับ ทีมชาติโปรตุเกสนะครับผม อาจจะได้เห็นฝีไม้ลายเท้าของเขานะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่ชนะ สองศูนย์ ไปนะครับผม โอเค ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นหลุยส์ อารูโจนะครับผม กองหน้าด้านขวานะครับผม ตัวนี้ เก้าสิบแปด ย้ายมาที่อตาลันตานะครับ เนาะ ตัวนี้ ตัว เก้าสิบเจ็ด นะครับ พอจานพาโลนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรืออ่านผิดนะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเวอร์เก้าสิบเจ็ด นะครับผม ตัวนี้ย้ายมาที่ เคเคอร์ ลิเซอร์สปอร์ อือหือ ยากนะ <laughs> ไม่รู้จักทีม ขออภัยด้วยนะ ถ้าอ่านผิดนะฮะ อ่า ตัวสุดท้ายนะครับ สิงห์ครับผม <laughs> ตัวนี้อ่านว่าสิงห์ไว้ก่อนนะครับ นะครับ ก็แจนโลเกนสเบิร์กนะครับผม ตัวนี้ก็เอาไว้ ทำ เอส บี ซี นะครับใน รอบถัดไปนะครับผมคืนนี้นะครับก็จะมีการทำ เอส บี ซี นักเตะนะครับผมตัวที่น่าสนใจก็มีหลายตัวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโฟเดนกูตัวนะครับคิสเซ่นะครับ กูเลโลนะครับผม แม้กระทั่งเจลมาติปนะครับผมมาติปก็ติดกับเขาด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมแม้จะ overall น้อยไปนิดนึงนะครับแต่สามารถใครที่ ใจรักนะครับก็สามารถที่อัพ overall เป็นหนึ่งร้อยสิบสอง ข้างๆกับโคนาเต้หรือฟานไดก็ได้นะฮะตัวนี้นะครับผม ตัวอื่นก็จะเป็นโมเดสฮาริสคูโบนะครับ ออยออริเออร์นะครับสิงเอ๊ะทำไมอ๋อคนละสิงกันนะฮะมีสิงหลายสิงนะครับจริงๆเขาอ่านว่าอาจจะว่าอ่านเป็นสิงนะครับ วิธีการดังนี้นะครับผม โอเคก็เหมือนสัปดาห์ที่แล้วก็คือให้นักเตะนะครับ overall หนึ่งร้อยสามนะครับขึ้นไปนะครับใช้ นักเตะอยู่สี่คนนะครับแต่ว่าในสามคนนั้นต้องเป็น Fall Festival เท่านั้นนะครับตัวที่สี่เป็นตัวฟรีนะครับก็พี่ก็จัดให้เป็นดังนี้ครับผม ใช้วิธีการแบบไม่ต้องแข่งกันเยอะมากนะครับอัตราในการแข่งพวกตัว ตัว Fall Festival หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสาม ขึ้นไปเนี่ยยากมากๆเลยนะฮะเราก็เลยเลี่ยงมานะครับ เอามาเลี่ยงมาตรงที่หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง แล้วก็หนึ่งร้อยสามแทนนะครับเราไม่แข่งหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยหกนะครับเพราะ หานักเตะยากมากๆเลยนะครับแต่ถ้าใครหาได้ก็โชคดีนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับเราก็ได้สามตัวนี้แล้วก็บวกกับ overall หนึ่งร้อยหกนะครับผมมันก็จะได้เป็นหนึ่งร้อย overall หนึ่งร้อยสามนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับลองหาตัวแบบตามที่พี่ หาดูนะครับน่าจะหาง่ายสุดแล้วนะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม แล้วก็หนึ่งร้อยหกตัวฟรีนะครับ ก็ น่าจะหาไม่ยากนะแต่วันนี้อาจจะหายากนิดนึงถ้าใครอยากจะเก็งกำไรนะฮะก็ต้องรีบแลกคืนนี้นะครับผมเพื่อที่จะขายขายเร็วก็ได้เงินเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ ในส่วนของ เอส บี ซี ของ Icon Spotlight ครับผมตรงนี้ฮะ Icon เอส บี ซี Spotlight อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้ครับเป็น tier สามนะครับอ่าเดี๋ยวเราทำให้ดู อันนี้แถมให้พอดีถึงพอดีก็เลยจะแลกตัวนะครับ ก็เงื่อนไขมีดังนี้ฮะก็คือใช้ผู้เล่นเนี่ยสิบเอ็ดตัวนะครับใช้ผู้เล่นลาลิก้าสเปนเนี่ยอยู่ที่สามตัวขึ้นไปนะครับบุนเดสลีกาสองตัวขึ้นไปนะครับทีม Overall เนี่ยให้รวมรวม ผลรวมเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ให้ได้แค่ห้าสัญชาติเท่านั้นนะครับผม พี่ก็เลือกห้าสัญชาติก็จะเป็นสเปนนะครับผม อันนี้โคลัมเบียนะครับ เยอรมันนะครับ ฝรั่งเศสนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ตัวฟรีนะฮะ กรีกนะครับผม ก็ห้าสัญชาติพอดีนะครับผม ก็แลกเลยนะครับ ปึ๊บ อ่าแล้วก็จะได้ Spotlight Point มาที่ ห้าสิบ นะครับผม แล้วก็เอามาเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาอะไรดี ขอเลือกเงินแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ขาดเงินนะฮะ <laughs> ยังไม่ถึง สามร้อย ล้านสักที วันนี้ถึงตามที่เราตั้งใจไว้แล้วครับผม เย้ สามร้อยสี่ ล้านแล้ว โอ้ สุดยอด แต่วันนี้เดี๋ยวจะได้ซื้อ ซื้อของชิ้นใหญ่อยู่นะฮะ เล็งๆไว้อยู่ อยากได้ แกเรตเบลครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ ตรง Star Pass ต่อเลยแล้วกันนะครับ Star Pass วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะเริ่มเติมนะครับผม สำหรับใครที่สายเติมนะครับ ก็เติมได้ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผม ตรงนี้นะครับก็สนับสนุนผู้พัฒนาเกมนะครับ ให้เราได้เล่นนะครับผม สามร้อยสี่สิบเก้า บาทมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเงินนะครับ การันตีเลยว่าได้ประมาณเกือบเกือบสิบแปด ล้านนะครับผม ได้ เอ็กซ์ พี เอาไปอัพนักเตะเนี่ยประมาณล้านสองนะครับ skill boost ประมาณ หมื่นหกพัน เลยนะ อ่า แล้วก็ FIFA Point นะครับ หนึ่งพัน นะครับ ถือว่า ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะ เนาะ แล้วก็สาม Star Pass เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครบ้างนะครับ มีตัวมาวิดีดี้นะครับผม เป็น อ่า เป็นกองหน้าฝั่งซ้ายนะครับผม โอเค ก็ในนี้ก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ มีในเรื่อง เอ่อ emotion ต่างๆให้นะครับผม มี Star Token ด้วยนะ เดี๋ยว Star Token เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งว่าเราเอาจะ ว่าเราจะเอาไปใช้อะไรนะครับ มี FIFA Point นะครับ มี Boost นะครับผม มี Up Rank ต่างๆนะครับผม อ่า ตัวที่สองนะครับ เป็น Nelson Semedo นะครับผม เป็น แบ็กซ้าย แบ็กขวานะครับผม อยู่ทีม Wolves นะครับ อ่า ก็จะมีเงินให้นะครับ มี Star Token นะครับผม อ่า ก็จะมีเสื้อด้วยนะ ลืมบอกนะครับ เสื้อรอบนี้ ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ ไม่ รอบ รอบที่ใส่ณปัจจุบันเนี่ย น่ารักดีนะฮะ ตลกดี มันเหมือนเอี้ยมยังไงไม่รู้นะ แต่ตัวนี้มันก็ดู ดูเฉยๆ ดูเรียบๆไปนะครับ แล้วก็ให้ตัวนี้ครับผม อาร์ เอ็ม นะครับ Candela นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีดีอะไร อ๋อ มี Dribbling นะครับ โอ้ ค่า stat ดีมากๆเลยนะ ค่า stat ถือว่าโอเคนะ อุ้ย แรมเลย มี heel to heel ด้วยตรงนี้นะครับผม มี มี speed dribbler ด้วยนะ โอ้โห ทีแรกว่าจะไปซื้อเบลนะ ของชิ้นใหญ่ จะบอกว่าว่าจะไปซื้อเบล มาเจอตัวนี้ เดี๋ยวเราใช้ ใช้ตัวนี้แหละ เดี๋ยวเรารออีก เราอีก ยี่สิบ วันนะฮะ สิบ กว่าวันก็ได้แล้วนะครับผม ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปเติมก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ